สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมนั่งกับทางผู้บริหารหนุ่มไฟแรงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาจะมาเล่าเราฟังเป็นประโยชน์กับเรากับทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับคุณเกรียงครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับชายเล็ก
บ ครับผมโอ้โหวันนี้เจอกันอีกครั้งแล้วก็เราจะได้ความรู้นะครับจากคุณเกรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ครับเจอกันอีกครั้ง ใช่ใช่ อืม ได้หรือไม่ได้นี้
<laughs>
<laughs> เอาไปคิดเองเนาะ
เอาไปคิดเองครับ
<laughs> ครับ
อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกของเราเกี่ยวกับที่เราจะทำเรื่องราว
อ๋อ อ๋อหมายความว่าที่เราได้คุยกันว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างที่มานั่งคุยกันแล้วก็เอ่อทำเป็นเพจเยี่ยมเยี่ยมดีดี
อืม ใช่ ใช่ แล้วก็ ลงในแพลตฟอร์มต่างๆหลากหลายช่องทาง
ดีครับดีดี
นะครับเป็น อี พี แรกที่เราจะพูดถึง เกี่ยวกับคอนเซปต์นะครับคุณผู้ชมนะครับคอนเซปต์
ฮะ
The Lantern ในวงเล็บว่าจุดตะเกียงประกายความคิด
อ๋อใช่ใช่การทำตรงนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้ว่า
<laughs> ใช่
อยากจะหางานทำตอนแก่
<laughs> ตอนเกษียณ
ใช่ตอนเกษียณว่าเออเราจะทำอะไรเพิ่มเติมที่มันเป็นลักษณะนั่งคุยกันอะไรเงี้ยก็ก็
ครับผม อืม อืมครับ
ก็จุดนี้พอเจอชายเล็กก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจที่จะทำอะไรก็มานั่งคุยกันเนาะ
ใช่ อืมครับผม
อ่า โอเคได้
ในชื่อรายการ The Lantern จุดตะเกียงจุดตะเกียงก็คือจุดประกายไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทำธุรกิจครับ
ได้ครับได้ครับ อ่าใช่ใช่ ใช่ สมัยผมเด็กๆใช่ไหม
อ่า ครับ
ผมอายุผมเนี่ยทันการใช้ตะเกียงเพราะบ้านผมไฟยังไม่เข้า
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
ตื่นมาตีสี่
ครับ
พ่อปลุกให้อ่านหนังสือแล้วสมัยก่อน แล้วพ่อต้องไปจุดตะเกียง
อืม
ให้
ครับ
ทุกครั้งแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็อ่าพี่ๆแล้วก็น้องๆผมก็จะ
อืม
นอนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็ตะเกียงอยู่ตรงกลางแล้วก็อ่านหนังสือกัน
อ๋อ อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็แล้วเป็นที่มาที่ไปของชื่อนี้
อ่าก็ก็จุดนั้นก็ก็ก็เป็นไปได้
นะฮะเนี่ย คุณเกรียงเองก็เป็นคนทำธุรกิจ
<laughs> ใช่ใช่
นะครับ ฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ก็ ใช่ใช่ก็สามสิบปีแล้วอย่างที่บอก <laughs> ก็คือทำเป็นเป็นธุรกิจของตัวเองมาก็สามสิบสามสิบห้าปีแล้ว
<laughs> อืม อ๋อครับ สองสิบห้าปีนะครับ
ใช่ใช่ใช่อ่าได้แต่แต่ผมออกตัวก่อน
นะครับ ครับ
คือจริงๆการทำธุรกิจไม่ใช่มาบอกว่ามันสำเร็จนะมันไม่ใช่สำเร็จผมบอกว่ามันแค่มันเกิดขึ้นและมันตั้งอยู่เฉยๆมัน
อืม สำเร็จ อ่า ครับ ครับ
เราทำเราเมนเทนมัน
อ่า
เออแล้วเราอ่าใช้ธุรกิจนี้เลี้ยงชีพเรามาจนถึงปัจจุบันได้ก็ถือว่า
อืมได้
ถือว่ามันจะใช้คำว่าสำเร็จก็ไม่ได้แต่ว่าเออ
ก็ไม่ได้
<laughs> มันคือการคงอยู่ของมันมาจนถึงปัจจุบันอ่าใน
อืม อื
business แล้วแต่มันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะอ่าทั้งทั้ง
มครับผม อืมครับ
อ่าทั้ง อี ดี เอส เองที่ทำอยู่แล้วก็อ่าใช่ใช่แล้วก็ร้านอาหารมันก็แปดปีเข้าไปแล้วก็ก็ยังตั้งอยู่อ่ายังดำเนินการอยู่
ครับบริษัทอี ดี เอส ครับ อืม อืม ครับทีนี้ แน่นอนว่าต้องเจอปัญหาอุปสรรคนะครับคุณเกรียงฝ่าฟันมาอย่างไรบ้างครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่จริงๆอ่า
อืม
เวลาเราเจอปัญหามันมีแค่สองอย่างก็คือเบื่อมันไม่อยากทำใช่ไหม
ครับ อืม อ๋อ
<laughs> กับสองคือเราหันหน้าไปสู้แล้วก็แก้ปัญหามันเรื่อยๆผมพยายามบีบ
อืม อืม ครับ อืม
ความเบื่อให้เล็กลงเรื่อยๆในชีวิตผมตั้งแต่
อืม อ๋อ
เล็กจนมาถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีอารมณ์เบื่อแหละแต่เราเราบีบมันให้มันระยะสั้นลง
อืม ครับ อ๋อ
งั้นเราเบื่อได้ไม่เกินไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราต้องกลับมาทำมันให้ให้สำเร็จอะไรเงี้ยคือตอนนี้มันมันอยู่อย่างนั้นแต่ผมก็ก็พยายามแก้ปัญหาตัวเองโดยการโดยการหันไปสู้กับปัญหามันก็คือเหมือนจุดตะเกียงในสมองเรานั่นแหละแล้วผมก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะตั้งแต่ถ้าย้อนไปเป็นสามสิบปีแล้วผมอ่านหนังสือที่ที่บ้านผมหนังสือเยอะมากเหมือนกันเป็นหนอนหนังสือเหมือนกัน
อื ม อ๋อ อืม อืม ครับ ครับ โอ้โห มีคลังคลังหนังสือที่บ้านเลยนะคุณเกียง
อ่าใช่ใช่เป็นคลังหนังสือเหมือนกันจริงๆก็อยากย้ายมาไว้ที่ที่ร้านกาแฟอยู่อ่าก็การอ่านหนังสือก็เป็นตัวเป็นการจุดตะเกียงสมองเราเนาะ
ครับ อ่า ที่ร้านกาแฟ อืม อืมครับ
อ่าใช่งั้นตะเกียงมันเป็นการจุดตะเกียงที่มันมืดแล้วเราจุดตะเกียงเพื่อส่องทางให้มันสว่างจริงๆมันเอามามาแมทช์กันได้
อืม อืม ครับ คุณผู้ชมจะเห็นฉากหลังพวกเรานะครับ ตะเกียงเรียงราย
ใช่ ใช่ผมก็สะสมตะเกียงอยู่ด้วยนะ
เยอะแยะเต็มไปหมด อืม ครับ
นี่ก็นี่ก็เป็นตะเกียงดวงนี้นะให้ดูคือตัวเนี้ยจริงๆเขาใช้อ่าไปเขาเรียกอะไรไปเวลาเขาระเบิดภูเขาอะเข้าไป
ครับ อ๋อ
อ่าอ่าใช่เขาก็ใช้ตัวเนี้ยเข้าไปหาเหมืองแร่ในเหมืองแร่อะไรตะเกียงมันต้องหมายถึงว่าถ้าภูเขาถล่มลงมาตะเกียงยังไงมันก็ยังอดทนยังทนได้อยู่
ใช้ต ปาน โอ้แสดงว่าตัวนี้แข็งแรงมากเลย
แข็งแรงแข็งแรงมากใช่ใช่ใช่
อือหือ
อ่าใช่ก็และแต่ละตะเกียงแต่ละแต่ละแบบมันก็ใช้ประโยชน์ไม่เหมือนกัน
หลากหลาย ตัวนี้เป็นแบบเขาเรียกเจ้าพายุหรือเปล่าครับ
อ่าใช่บ้านเราทางใต้เขาเรียกเจ้าพายุ
ใช่ไหม อ่า
<laughs> ใช่แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละ
<laughs> โอ้โห อืม
พื้นที่แต่ยุคสมัย
ครับแรงบันดาลใจที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่
อืม
ในการที่เขาจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวธุรกิจเนี่ย จะบอกอะไรเขาดีครับคุณเกณฑ์
อืม จริงๆเอ่อถ้าถ้ากลับไปดู อี พี หนึ่ง สองคือการเริ่มธุรกิจของผมมันมันเริ่มด้วยบังเอิญและโอกาสมากกว่าเพราะผมโตมาจากลูกชาวนาใช่ไหม
ครับ อืมครับ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำธุรกิจมา
ครับ
งั้นโอกาสมันเหมือนกับว่า
อืม
ผู้ใหญ่เขาให้มาว่าเอ้ยเราอยากจะอย่าง อี ดี เอส อย่างเงี้ยเราอยากจะเอาซอสส่วนนี้ก็มีผู้ใหญ่เขาว่าเอ้ยผมเข้าไปขอเขาว่าเอ้ยผมขอไปทำได้ไหมอะไรเงี้ยมันเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วเราขอเข้าไปทำมันเป็นจุดเริ่มต้นแต่เราทำโดยที่เรายังไม่รู้เรื่องธุรกิจเลย
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยพัฒนาตัวเองเป็นช้าๆหน่อยไม่โตมากบริษัทก็แค่
อ๋อ อ๋อ ใน
พนักงาน สามสี่ร้อย คนไม่อืมใช่ใช่
ในช่วงแรกๆก็สเกลยังเล็กอยู่ที่เราเข้าไป
ใช่
เข้าไปไปทำใช่ไหมทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อทุกคนไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจร้านอาหาร
ทำไปเรียนรู้ไปใช่ครับว่า
หรือว่าธุรกิจอ่าบริษัท อี ที เอส อย่างที่คุณเอียงทำหรือว่าธุรกิจอื่นๆ
อืม
ก็ใช้ทักษะลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆ
พัฒนาสเกลไปเรื่อย
ทักษะใครทักษะมันนะ
ๆอ๋อ
เอาจริงๆ คือความฝันใครความฝันมัน
อ๋อครับ
แต่ว่าวิธีการที่จะไปทำความฝันหรือ
อืม
ทำสิ่งที่เราคิดอยากจะทำอ่ะวิธีการจุดเริ่มต้นอ่ะ
อืมครับ
บาสมมติถ้าผมเรียนสูง แล้วผม
อืม
บอกว่าเรียน จบ
อืม
ปริญญาโทอะไรเสร็จแล้ว
อืม
มา set up บริษัทผมอาจจะไม่ได้ set up แบบนี้ได้ผมอาจจะไป โตอยู่ในโรงงานที่หนึ่งที่เป็น
อืม อื ม
ลักษณะบริหารโรงงานใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยก็ได้แต่วันนี้ผมเรียนน้อยเพราะฉะนั้นเงินเดือนน้อยมันเป็นตัวที่ทำให้ผม
อ๋อ ครับ อืม
ต้องดิ้นรนคิดว่าเฮ้ยฉัน
อืม ครับ
ไม่มีเงินฉันก็ต้องหาเงินทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสที่เราได้เริ่มต้นธุรกิจ
อืม อืม
อี ดี เอส มันทำให้เราต้องดิ้นรนไง
อืมอืมครับ
อ่าพอเราดิ้นรนเราก็ใช้จินตนาการของเราเราใช้ประสบการณ์ของเราแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ
อืม อืม อื
ทำให้เรา
ม
ต่อสู้ทำให้เราต้องต้องทำ
ต่อสู้ อืม
หลังจากหลังจากนั้นเวลา เราทำมันแล้วเรามันก็มีคนที่มาช่วยเราแล้วก็รับผิดชอบเราแทนเราได้ใช่ไหมอ่า
ครับ อืม อืม อ๋อ อ๋อ
เหมือนกับว่างานที่เราทำอยู่เราก็สอนให้คนอื่นต่อสมัยก่อนคนอื่นทำได้เราก็ให้เขาดูแลเออ
ครับ อืม แล้วเทรนต่อ อ่า
แล้วเราก็พัฒนาตัวเราไป
ขยับขึ้นมานะครับ
อ่าขยับขึ้นมาทางด้านอื่นก็ธุรกิจมันก็ค่อยๆโตเป็นแบบนั้น
อืม
อ่าจนถึงปัจจุบันสำหรับ
อืม
อี ดี เอส ก็สามสิบปีอย่างที่บอกอ่าแต่ว่า
อืม อืมครับยาวนาน
อ่า จริงๆอ่าการที่ผมโตจากตรงนั้นเนี่ยทำให้ผม
อืม
หลงเขาเรียกว่าหลงกับความสำเร็จตัวเองเหมือนหนูที่อยู่ในถังข้าวสารอะ
อืม
อยู่เกือบยี่สิบกว่าปี
อืม
จนเรามีสัญชาตญาณว่าเอ้ย
อืม
ธุรกิจนี้มันเริ่มมีความเสี่ยงอ่าเราถึงจะหันไปหาธุรกิจอื่นใช่ไหม
อ๋อ อืมครับ
เออเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณมันมันจะบอกให้เรา
อืม อืม
อ่าบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่อ่าธุรกิจเนี้ยมันมันมันมีความเสี่ยงแล้วนะ
ครับ อืม
แล้วเรามีคนทำแทนแล้วเราควรจะหันหน้าไปหาธุรกิจอื่นเพื่อที่จะ
อืม อ๋อ
กระจายความเสี่ยงของตัวเองอืมก็ก็ก็สิ่งนั้นมันเกิดจากสัญชาตญาณ
อืม อืม
แต่ผมคิดว่า
ครับ
มนุษย์ปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยคือคือทุนนิยมมันบังคับไม่ให้เราเนี่ยใช้สัญชาตญาณมากก็คือเขาให้ความสะดวกสบายของเรามากขึ้นอย่างเช่น
อืม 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 อืมครับ
Google Map อะไรพวกนี้อย่างเช่นทุกๆอย่างมันมาทำแทนเราอ่ะใช่ไหม
อ๋อ อ่า
งั้นมนุษย์ก็เลยไม่ได้ฝึกเรื่องของสัญชาตญาณของตัวเองมากมากเท่าที่ควรเหมือนสมัยก่อน
อืมอืม อืมครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะโลกมันพัฒนาขึ้น
อืม
การที่เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นเราก็ได้ได้ได้ลดทอนการใช้สัญชาตญาณในตัวเราน้อยลงมนุษย์ในยุคอนาคตผมคิดว่ามันต้องพัฒนาสัญชาตญาณอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แบบแบบเก่าแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืมครับ
แต่โลกที่เราผ่านมา ครึ่งชีวิตอ่ะมันเป็นโลกอนาล็อกด้วย อ่ามันมันเป็นช่วงที่กำลังก้าวสู่ดิจิทัลเรา
อืม อืม
เราใช้สัญชาตญาณในตัวเราสูงพอสมควร
อืม
ผมทำมาครึ่งครึ่งชีวิตในเรื่อง อี ดี เอส แล้วมันมีสัญชาตญาณว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยง
อืม
อ่าเมื่อก่อนเราก็หลงอยู่กับธุรกิจเดิมของเรา แล้วก็พัฒนาขึ้นนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่พัฒนา
อืม
แต่ว่าเรารู้ว่ายิ่งทำยิ่ง cost operation สูงขึ้น margin น้อยลง
อืม อืม
เออมันมันไม่เหมือนเก่าแล้วอะไรเงี้ยเราก็มีสัญชาตญาณสัมผัสได้ว่า
อืม
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ก็เลยเกิดร้านอาหารขึ้นมาอย่างที่บอก
อืม ร้านอาหารข้าวแกงปักษ์ใต้
อ่าใช่ใช่ข้าวราดแกงอ่าใช่ใช่ก็ก็คิดมุมนั้นจน
ชื่อกลับนคร อืม อืม
อ่าพอคิดมุมนั้นมาสัก
อืม
สี่ห้าปีหลังจากนั้น เราคิดคิดแบรนด์ไว้แล้วว่า
อ่า
เราอยากจะชื่อกลับนครนี่แหละ เพราะว่า
ครับ
อารมณ์เราตอนนั้นเรารู้สึกธุรกิจมันเสี่ยงแล้วเราอยากจะกลับบ้าน
อืม
<laughs> เราอยากจะกลับไปที่เดิม โดยโดยโดยสัญชาตญาณถ้าเราพูดถึงสัญชาตญาณ
อ่า ครับ อืม
ถ้าชายเล็กขับรถไปต่างจังหวัดนะ
อืม
แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งจะเห็นเป็ดหรือไก่ที่มันเดินมากลางถนนถึงกลางถนนแล้วใช่ไหม
อืม อ๋อ อ่า ครับ
เออ แล้วเราขับเข้าไปใกล้น่ะ เราอย่าคิดว่ามันจะเดินเลยไปอย่างนี้นะ มันจะกลับสัญชาตญาณมันมันจะกลับไปที่เดิมนะ
อืม มันจะกลับอ๋อ
เออ ลองลองสังเกตดู เพราะฉะนั้นเนี่ย comfort เดิมเป็ดมันก็จะกลับไปที่เดิมแล้วมันเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมากลางถนนแล้วใช่ไหมเออเสร็จแล้วพอเราขับไปมันตกใจปั๊บเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
สัญชาตญาณคือมันวิ่งกลับไปที่เดิม เนี่ยข้อนี้ก็เป็นสัญชาตญาณเหมือนกัน
อืม
comfort ของเราตอนนั้นเราก็คิดว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยธุรกิจเรา
อ่า อืม
เราทำมาได้หลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึก margin มันน้อยลง เหมือนอยากจะปิดบริษัทแล้วก็
อืม อืม
แล้วก็กลับไปอยู่บ้านนะ
เออ
เออแต่ผมคิดแบบนั้นได้ไม่กี่วัน ผมก็คิดว่าไม่ได้
อืมอืม
เราต้องเอาบ้านมาอยู่ที่ที่กรุงเทพก็เลยเป็นกลับนครเป็นร้านอาหารขึ้นมา
อืม อื
ก็นั่นแหละ
ม
เป็นร้านอาหารโชคดีก็
ครับ
ได้มาเริ่มต้นร้านอาหารโดยการไปเซ้งร้าน
อืมครับ
ร้านหนึ่งที่ซอยมหาดไทยผม
อืม
ได้ดูหนัง เรื่องอะไรนะ
ฮังเกอร์
Hunger ใช่ใช่ที่มันเกี่ยวกับอาหารใช่
ใช่ เกี่ยวกับเรื่องอาหาร ครับ
ใช่จุดนั้นแหละทำให้ผมมานั่งแล้วก็วิเคราะห์กลับมาว่าเออ
อืม
จริงๆหนังเรื่องนี้
ครับ
จะว่าดีก็โอเคก็คือใช้ได้แหละเพราะว่าเขาเขาสื่อสารใน
อืม
character ของของตัวละครอ่ะแล้วก็แต่ละคนก็เขาเรียกว่าสื่อสารความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาได้ชัดเหมือนหนังเขาสื่อสารให้เห็นว่า
อืมใช่ อืม
ผมว่านั่นแหละคือคือคือธุรกิจอาหารเลย
อืม อืม
จริงๆในในเรื่องมันถ่ายทำ
ครับ
ในครัวเสียมากกว่าในเรื่องของเป็นเชฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่ อืม
แต่จริงๆถ้าเราวิเคราะห์ให้มันดีมันมีหลายหลายตัวละครที่
อืม
ที่สื่อสารมาอย่างเช่น
ครับ
นางเอกชื่อชื่ออะไรนะชื่อออยใช่ไหมนางเอก
อืม
นางเอกเขา เขาเป็นเขาเรียกเรียนจบมา
อ่า
เออก็ ไม่ยังไม่ได้ทำงานอาจจะตัวเองอาจจะไม่ชอบที่จะไปสมัครงานหรือทำอะไร
ครับ อ่า
ก็กลับมาช่วย พ่อ
อืม
ทำอาหารในกิจการที่บ้าน
อ่าครับ
ก็ทำจนจนเบื่อหน่ายเหมือนกันเบื่อ
อืม ครับ
เบื่อแล้วมันเหมือนกับมีพระเอกใช้คำว่าพระเอกหรือเปล่าไม่รู้ในตัวละคร
น่าจะได้แล้วครับได้แล้ว
เออเออชื่อคุณโตนคุณโตนก็
ครับ
เหมือน
อืม
กำลังจะหาเชฟใหม่ๆเพื่อมาเข้าร่วมสังกัด
อืม ครับ
ของของ ตัวละคร ของพอใช่ไหม
อืม
พอซึ่งเป็น เป็นเชฟที่แบบว่ามีความกดดัน
ครับ
ชีวิตของตัวเองถึงดันตัวเองขึ้นมาเป็นเชฟอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมว่าเรื่องนี้มันมันสื่อสารได้ดีหรือตัวละครอย่างเช่นคุณทศที่เป็นนักธุรกิจ
ครับ
ทำอาหารไม่เป็นหรอกแต่ว่า
อืม
รู้ทันเกมธุรกิจอาหารแล้วก็พยายามดึงเชฟเก่งๆเข้ามาอยู่ในสังกัดตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม
ก็ในแต่ละตัวละครมัน
ครับ
มันเล่าเรื่องอา อาหารได้ดีผมถ้าดูแล้วก็
อ่าใช่
ลึกลงไปใน character ของแต่ละคนนะผมว่า
อ่า
ตัวอย่างโตนเขาเป็นเพื่อนกับนางเอกแล้วก็มี
ครับ
สัมพันธ์เป็นถึงอ่าใช่
อืม ครับ
ถึงความรักต่อกันได้โตนเขา
อืม
เขาเป็นเชฟที่เขาทำอยู่กับพอพักหนึ่งแล้วพอมีประสบปัญหาเขาออกมาทำเอง
อืม ครับ อืม
ทำเองเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำอาหารได้เก่งและอร่อยมาก
อืม อืม
แต่เอาเข้าจริงเขาไปเปิดร้านอาหารเขาก็เจ๊ง
อืม
เออเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของร้านอาหารมันในตัวละครนั้นแหละ
ครับ อ่า ใช่
มันบอกหมดเลยว่า
อืม
คุณจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะมาเป็นร้านอาหารสักร้านหนึ่งได้
อืมใช่
<laughs> อย่างโตนเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับการเลือก
ครับ
location ใช่ไหม
อืม
การตกแต่งร้าน การเล่าเรื่องอะไรต่างๆซึ่งอย่างคุณทศซึ่งเป็นนักธุรกิจอ่ะเขาจะเป็นคนที่
อืม
คิดในเชิงเล่าเรื่องแล้วก็
อืม
หยิบตัวตนของเชฟขึ้นมาทำมากกว่าที่จะ
อืม
เขาเรียกไปทำอาหารให้อร่อยแล้วยัดให้ลูกค้าได้ทานไม่ใช่เขาอยากเอาตัวตนของเชฟ
อ่า อืม ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ขายความเป็นตัวตน
อืม อืม
ยุคนี้ผมว่ามันมันต้องเป็นอย่างนั้นการที่เราจะทำร้านอาหารสัก
อืม
สักอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
เราต้องเข้าใจมันทุกอย่าง
อืม
อ่ะเหมือนผมอย่างเงี้ย
อืม
พอพนักงานขับรถ ลาหรือหยุดผมขับรถส่งพนักงานนะเออถ้าพนักงาน
ครับ
เอ่อเสิร์ฟไม่พอผมก็ลงไปเสิร์ฟได้นะคือเราไปเสิร์ฟได้นะอ่า
อืม อืมมันทำได้ทุกอย่าง
ใช่มันต้องทำได้ทุกอย่างคือ
อืม ครับ
เจ้าของต้องมีบุคลิกที่สามารถ
อืม
เข้าใจและทำมันได้ทุกอย่าง
อืม
อ่าใช่ ถึงจะเริ่มต้นร้านอาหารได้ไม่ใช่ว่า
อืมครับ
เราเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราคิดว่าเราจะอยากจะทำอยากทำมันแล้วเปิดร้านได้อ่าสุดท้ายจริงๆแล้วนางเอกที่ชื่อออยเนี่ยเขาสามารถพัฒนาตัวเองเป็นเชฟที่ขึ้นอันดับหนึ่งโดยโดยคุณทศที่ที่เขาเรียกโปรโมทเขาขึ้นมาคือสร้างตัวตัวตนตัวตนของออยขึ้นมา
จะทำเปิดร้านเลย ครับ อืม อืมครับผม ตัวตน ครับ อืม
จน ชื่อเสียงเทียบเท่ากับ พอ ฉากสุดท้ายคือ
อ่า
ทั้งสองคนนี้ได้ไปปรุงอาหารให้ในงานเลี้ยงงานเลี้ยงหนึ่ง
อืม
สองฉากที่ออกมาเชื่อไหมว่าเชฟพอกินขาดในเรื่องของการทำอาหารออกมา
อืม
ถ้าจะให้ชนะก็คือพอชนะแหละ
อืมครับ
แต่ว่าออยซึ่งอยู่ในสังกัดของคุณทศที่เป็นนักธุรกิจ
อ่า
เขามีไม้ตายข้อหนึ่งที่จะทำให้ออยชนะก็คือ
อืม
เขาแฉพอว่าเป็นคนไม่ดียังไง
อ๋อ
เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันหักเหลี่ยมธุรกิจตรงนั้นว่า
อืม
นักธุรกิจยังไง
ครับ
เขาก็คิดที่จะชนะเท่านั้นนักธุรกิจทุกคนใช้กฎหมายหมิ่นเหม่ระหว่างความผิดกับความถูกเขาเรียกว่า
อืมครับ อ๋อ
ใช้หมิ่นเหม่อะใช้สุดๆเขาเดินเดินบนเส้นได้
มินเมย์ อืม
ระหว่างความถูกกับความผิดอะในมุมผมนะ
<laughs>
<laughs> ทำไมใช้กฎหมายให้ได้สูงสุดให้ให้ได้ประโยชน์ต่อตัวเองสูงสุดท้ายนางเอกเขาก็ไม่เอาตาม
อืม ต่อตัวเอง อืม
ตามคุณทศ
ครับ
ไม่ตามโตนที่ไปทำสิ่งไม่ดีสุดท้ายนะออยเขาก็กลับไป
อืม
ไปทำธุรกิจเดิมของเขาเขาเข้ามาในวงการอาหารเขาอยากจะเป็นคนพิเศษเหมือนพอ ชื่อพอถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
ตัวตัวเอกของเรื่อง
ครับอืม
ตัวเอกของเรื่องที่เป็นเชฟที่แบบมีชื่อเสียงที่คนรวยทั่วไป
อืม อืม
อยากจ้างไปปรุงอาหารให้กิน
อืม
ธุรกิจอาหารก็เช่นกัน เราต้องสื่อสารความเป็นตัวตนเราให้ลูกค้าสัมผัสได้
อืม
เราขายอะไร
อืม
มันอย่างกลับนครอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ใช่
ครับ
อยากจะขายอาหารอย่างเดียว
อืม
เราอยากจะขายความเป็นนครศรีธรรมราชด้วยอ่าใช่ถ้าชายเล็กไปดูโต๊ะที่ตรงนี้เราก็ใส่สถานที่เที่ยว
อืม ใช่ใช่
ของนครศรีธรรมราชเข้าไปเกือบทั้งหมดเลยว่าไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยเราเราไม่อยากจะ
อืม ครับ อืม อืมใช่
เราอยากจะสื่อสารหลายด้านไม่ใช่อาหารอย่างเดียว
อืม คุณเกรียงครับทราบว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยใช่ไหมครับที่จะอ่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านของทางคุณแม่ที่จะปรับเป็น
อ๋อ ธุรกิจมา
อืม
ก็เกือบสามสิบปีมันก็มี asset ที่มันทิ้งร้างอยู่หลายหลายตัวหลายอย่าง
อืม อืม
ที่ดินบ้างบ้านบ้างใช่ไหมเออที่แม่อยู่เป็นบ้านที่ผมซื้อไว้นานแล้วแล้วก็ตอนนี้แม่อายุเยอะแล้วก็แม่ก็มาอยู่ที่บ้านนั้น
ครับ อืม อืมครับ
อืมแล้วที่สุวินทวงศ์เสร็จแล้วผมก็มองเห็นว่าเอ๊ะแม่อยู่บ้านแล้วบ้านมันเก่าพอสมควรแล้วก็อยากจะรีโนเวทใหม่
อืม
อ่าพอรีโนเวทใหม่แล้วเราก็คิดต่อว่าเฮ้ยมันมันทำใหม่แล้วทำยังไงให้ให้บ้านนั้นกลายเป็น
อืม อืม
เป็นโฮสเทลหมายความว่า
อ๋อ
ชายเล็กจะไปพักก็ได้แต่จริงๆจุดเริ่มต้นผมก็อยากให้
อืม
ญาติผมหรือพี่น้องผมไปเยี่ยมแม่แล้วก็พักที่นั่น
อืม อืมพักอ๋อครับ
เหมือนชายเล็ก อยู่บ้านเนี่ย ผมมีคำถามว่า
อืม
อันนี้ผมก็มองตามมุมของผมนะแต่ว่าผมจะสื่อสารออกไปแล้วก็ขายได้ไหมผมยังไม่รู้
ครับ ครับ
<laughs> แต่ผมกำลังจะบอกว่าชายเล็กนอนอยู่ที่บ้านสามสิบวันรู้สึกเบื่อไหมอยากไปนอนพัทยาบ้างไหม
อ่า เออนั่นน่ะสิ
เออก็อยากไปใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> เอออยากไปนอน
อยาก เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเออแต่
อ่า ใช่
เราก็เป็น บ้านบ้านหนึ่งที่มีคนแก่อยู่แล้วเราอาจจะทำเรื่องราวของแม่สมัยแม่ตอนสมัยผมเด็กๆในบ้านหลังนั้น
อืม อืมครับ
เออแล้วชายเล็กอาจจะคลิกเข้ามาเจอเออก็น่าสนใจนะอยากไปนอนบ้านนี้อยากไปคุยกับคุณยายลองดูสิเออก็เลยทำออกมาก็บ้านที่มันเป็นอ่า
อ๋อ อืม
asset เก่าๆที่เราไม่ได้ไปทำให้มันเป็นประโยชน์อะไรมีแต่
อืม
คือแม่แม่พักอยู่ เราก็เลยทำบ้านให้เป็นบ้านคนแก่คือมีห้องน้ำอะไรก็เป็นของคนแก่คือ
อืม อืม
renovate ใหม่
อืม
แต่ว่ามีห้องพักประมาณสามห้อง อ่าก็จะทำเป็นโรงแรมหมายความว่า
อืม อื
ให้มันสะอาดให้มันดูดีแล้วก็การทำความสะอาดบ้านหรือการ
ม ครับ อืม
ห้องห้องนั้นเราก็ล็อกไว้ถ้าใครจะไปนอนก็คือถึงจะไขกุญแจเข้าไปนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อลักษณะนั้น
แต่ว่าห้องแม่ก็เป็นห้องคนแก่แล้วก็
ครับ
ต่างหากแยกโซนออกไป
แยกเลย
อันนั้นก็เป็นตัวการทำ asset ที่มันมีอยู่ให้มี value ขึ้นมาในมุมผม
อืม ครับ
เอ่ออย่างเช่น ที่ดินที่นครศรีธรรมราชเป็นที่ดินเก่าที่เป็นมรดกที่พ่อเขาโอนมาให้ผมให้พี่ๆน้องๆ
อืม
ผมก็กำลังกลับไปพัฒนาไปทำมันเพื่อให้
อืมครับ
ให้มันเกิด value คือเราอายุก็เยอะแล้วเราคงไม่ไปซื้อที่ดินซื้อนู่นซื้อนี่มามาทำหรอกเรากำลังตีกลับไปว่า
อืม อืม อืม
asset ไหนที่มันทิ้งร้างไว้เอามาทำให้มันเกิดมูลค่า
อ๋อที่เป็น อืม
ก็ บ้านแม่ก็จะทำเป็น โฮสเทล อ่าแล้วก็ที่ที่บ้านเก่าที่หัวไซนะที่นครศรีธรรมราชก็จะ
อืม
ทำเป็นบ้านแบบเขาเรียกอะไรนะเป็น อ่าคือรื้อฟื้นโรงสีพ่อขึ้นมา
ครับ
<laughs> เอ่อแล้วก็
อืม
รื้อฟื้นอ่าบ่อกุ้งพ่อขึ้นมา
อ๋อ
เออแล้ว
ทำเป็นที่พักอาศัยเหมือนบ้านเช่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าก็ในอนาคตก็ทำแบบนั้นแต่ว่าเราเรารื้อสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมาก่อนให้มันเกิดให้มันให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อ๋อครับ อืม อ๋อ ซึ่งโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้มีความคืบหน้าอะไรยังไงเราค่อยมาแจ้ง
อ่าเรามาอัปเดตให้ฟัง
อัปเดตให้ทราบกันในช่องทางนี้ครับ
กันใช่ใช่ ใช่จริงๆ <laughs> การทำเพจเนี่ยเราก็อยากไปหา
อืม
บุคคลอื่นที่เขามีจินตนาการและเขาเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆแล้วก็
ใช่ อืม
มาคุยใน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 มาพูดคุยกัน
โอเค อืม
ก็ดีนะชายเล็กอยากให้เขาได้มา
ผู้ชม
พลั่งพลูในจินตนาการของเขาออกมาแล้วมานั่งคุยกันให้
อืม อืม
ให้เห็นว่าเออเฮ้ยที่คุณคิดดีมากเลยคุณถ่ายทอดให้คนอื่น
อืม
ถึงมันยังไม่สำเร็จแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นอะไรพวกนี้
อืม
มันเป็นเหมือนจุดตะเกียงสุดท้ายเนี้ยผม ในในในตัวผมนะ
ครับ
ผมคิดว่า ผมมุ่งที่จะไปข้างหน้ามาเกือบยี่สิบกว่าปีนะผมมาค้นพบตัวเองอย่างที่ว่าว่าสุดท้ายคือเรามามาปรับเปลี่ยนตัวเอง
อืม ครับ
มาพัฒนาภายในของตัวเอง
อืม
มาเขาเรียกว่ามาแยกระหว่างสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายของเราในในความคิดของเราในสมองของเรา
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็สิ่งที่ดีเราก็พัฒนาให้มันดีขึ้นไป สิ่งที่ไม่ดีเราก็แก้ไขมันไป
ครับ
จริงๆเราทำแค่นี้
อืม
มันก็ทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปในในทิศทางที่ดีแล้ว
อืม
อืมใช่ใช่ก็ก็สุดท้ายผมก็อยากฝากว่า
มี ฝากไว้
จุดตะเกียงเข้าไปในสมองชายเล็กว่า
อ่า
จริงๆสุดท้ายแล้วเราจะวิ่งไล่ความฝันเราแค่ไหน สุดท้ายคือเราควรจะมามาแก้ใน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 ปมปมของเราใน
อืม
ในตัวของเราในข้อดีและข้อเสียของเรา
อืม
แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถึงจะเป็นคนที่สำเร็จได้ในมุมเพราะถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ผมก็อาจจะมีความโลภอยู่ในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆและมากขึ้นเรื่อยๆและมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็
ครับ จน
ตีกลับมาที่ความอันตรายใช่
ควบคุมไม่ได้ใช่ไหม อื
แต่พอเราได้มาแก้ไขภายในตัวเราความโลภมัน
มครับ อืม
มันลดน้อยลง มันมีแต่การรู้สึกว่าเราอยากจะให้ผู้อื่นมากกว่าแล้วใช่ใช่
ครับ นี่ก็เป็น The Lantern จุดตะเกียง
อ่า
ที่มาจากคุณเกรียงศักดิ์ เส้งศักดิ์โดยตรงเลย
ใช่ก็
วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับและขอขอบพระคุณคุณเกรียงมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเรา
อ่าครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณครับทุกคนครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ